คำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญเรื่องนี้ถ้าคนอื่นออกมาเปิดเผยผมไม่สนใจหรอกแต่เอาเพื่อนเปิดเผยเนี่ยผมถือว่าในสายตาผมนะเป็นผมผมไม่ทำเพื่อนคือมิตรสหายที่เราไว้วางใจเพื่อนจะดีเพื่อนจะเลวเพื่อนจะชั่วเราต้องเก็บไว้ในใจ ไม่ควรออกมาตีแผ่
ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะกับเรื่องราวที่ถูกมองว่าหักหลังเพื่อนของคุณปุ๊กกี้ชญาภาค่ะหรือว่านายแม่ปุ๊กกี้อดีตประธานที่ปรึกษามูลนิธิเป็นหนึ่งนะคะเพื่อนรักของคุณต้นอ้อเป็นหนึ่งค่ะที่ได้ออกมาแฉลากไส้คุณต้นอ้อนะคะว่าหลอกซื้อวุฒิปลอมค่ะแล้วก็ตำแหน่งทางการเมืองและมีการฟอกเงินด้วยนะคะจนเรื่องนี้ค่ะถูกตีแผ่ออกไปเป็นวงกว้างเพราะว่าเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศนะคะอย่างไรก็ตามค่ะทางฝั่งของคุณต้นอ้อก็ได้มีการชี้แจงเบื้องต้นแล้วนะคะยืนยันนะคะว่าข่าวที่มีผู้เสียหายค่ะหลอกให้ซื้อวุฒิการศึกษาและตำแหน่งในรัฐสภาไม่เป็นความจริงนะคะเตรียมรวบรวมหลักฐานค่ะให้ทนายความฟ้องกลับนะคะแจ้งว่าพลาดเพราะว่ารักแล้วก็หวังดีกับเพื่อนแต่ว่าถูกบิดเบือนค่ะจากนั้นก็ได้มีการออกมาขอโทษสังคมค่ะพร้อมกับขอโอกาสนะคะในการเดินหน้าทำงานจิตอาสาต่อไปค่ะท่ามกลาง FC นะคะที่ยังคงให้กำลังใจแล้วก็กระแสค่ะที่ตีกลับวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของคุณปุ๊กกี้อย่างหนักนะคะว่าเป็นเพื่อนแบบไหนแบบนี้เขาเรียกว่าเพื่อนที่หักเหลี่ยมโหดคนแบบนี้คบไม่ได้น่ากลัวซ้ำยังโดนโยงอีกนะคะว่ากลายเป็นพวกเดียวกันกับทนายธรรมราชทนายความทางฝั่งของเชื่อมจิตค่ะที่ทางคุณต้นอ้อนะคะเป็นคู่พิพาทกันและมีปัญหาฟ้องร้องกันอยู่ค่ะเพราะว่าทนายธรรมราชค่ะออกมาโหนเรื่องนี้แบบชัดเจนนะคะพร้อมกับบอกด้วยนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเข้ามาทางทีมของตัวเองเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามค่ะก่อนหน้านี้นะคะคุณปุ๊กกี้ค่ะเคยออกมายืนยันและสาบานให้ตายกันไปเลยทีเดียวนะคะผ่านทางไลฟ์สดค่ะที่มีการคุยกับคุณปุ้ยรสรินนะคะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับทนายธรรมราชเลยถ้าคนที่มีสติมีปัญญามีสมองนะคะจะแยกแยะให้ได้ค่ะถ้าบอกว่าตนเนี่ยมีส่วนเชื่อมโยงนะคะก็พิจารณากันเอาเองค่ะว่าตนเนี่ยจะทำร้ายตัวเองทำไมเพราะว่าเรื่องที่ออกมาเปิดนะคะมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศค่ะถ้าไม่ใช่เรื่องจริงเนี่ยหลักฐานมันไม่ชัดเจนทนายรณรงค์ก็คงจะไม่รับทำเคสนี้และนายกคงไม่สั่งให้ตรวจสอบอย่างเร่งด่วนเพราะว่านี่คือปัญหาระดับชาติมันคือความมั่นคงระดับประเทศจากนั้นคุณปุ๊กกี้ค่ะก็ยังคงเคลื่อนไหวแฉคุณต้นอ้อแบบรัวๆนะคะอีกทั้งยังควงผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างซอลักนะคะอดีตสมาชิกมูลนิธิเป็นหนึ่งค่ะที่เพิ่งลาออกมาหมาดๆเหมือนกันนะคะตั้งโต๊ะแถลงข่าวเปิดโปงขบวนการหลอกซื้อวุฒิการศึกษาปลอมค่ะโดยซอลักนะคะบอกว่าเธอคือเหยื่อค่ะไม่เพียงเท่านั้นนะคะคุณปุ๊กกี้ค่ะได้เดินหน้าชนเต็มที่ด้วยการออกรายการให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆนะคะพร้อมกับรอวันที่จะได้ไปออกรายการโหนกระแสนะคะเผชิญหน้ากับคุณต้นอ้อแต่จนถึงป่านนี้นะคะทางฝั่งของคุณต้นอ้อค่ะก็ยังไม่ได้มีการตอบรับนะคะว่าจะไปออกรายการเพื่อชี้แจงเรื่องนี้จริงๆจังๆมีเพียงการโฟนอินให้สัมภาษณ์กับทางรายการที่ติดต่อไปคุยค่ะและเธอยังคงยืนยันเหมือนเช่นเดิมนะคะว่าไม่มีการซื้อขายวุฒิปลอมหรือว่าตำแหน่งในสภาค่ะและเรื่องทั้งหมดค่ะให้เป็นไปตามของกระบวนการกฎหมาย ขณะที่ทางด้านของทนายอนันต์ชัยชัยเดชค่ะประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมนะคะผู้ซึ่งชักชวนคุณต้นอ้อค่ะมาร่วมเป็นหนึ่งในทีมอเวนเจอร์ผนึกกำลังล้างบางเชื่อมจิตนะคะก็ได้มีการโพสต์สวนกระแสให้กำลังใจคุณต้นอ้อตั้งแต่วันแรกเลยที่เป็นข่าวนะคะโดยได้โพสต์ข้อความว่าเพื่อนต้องเป็นกัลยาณมิตรที่ดีไม่ใช่ปราบมิตรหรือว่ามิตรเลวสู้ต่อไปต้นอ้ออเวนเจอร์และเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะกลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเมื่อทนายอนันต์ชัยนะคะให้สัมภาษณ์เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องของคุณต้นอ้อเนี่ยเป็นครั้งแรกโดยบอกว่าตนนะคะไม่ได้รับเป็นทนายความให้กับคุณต้นอ้อค่ะซึ่งเรื่องของคุณต้นอ้อเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของตนนะคะทุกคนคิดว่าเป็นทนายให้กับคุณต้นอ้อนะคะซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่เกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิตนะคะคุณต้นอ้อเขาเป็นคนทำมาก่อนเขาทำมาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้วส่วนการที่เขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มอเวนเจอร์เนี่ยที่ตนตั้งขึ้นมาเนื่องจากว่าต้นอ้อเป็นคนที่ทำมาก่อนหน้าตนแต่เรื่องที่ไปฟ้องร้องเชื่อมจิตตั้งแต่แรกเนี่ยมีตนกับท่านมหาหมีไปทำก็เลยชวนต้นอ้อเข้ามาเพื่อให้สิ่งที่ขาดหายไปมันสมบูรณ์โดยเฉพาะเรื่องที่ดินที่เชื่อมจิตสอนธรรมะและต้นอ้อพบว่าได้มีการเรียรายเงินและได้ไปสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมก็เลยเชิญมาอยู่ในทีม
เป็นทนายของคุณต้นอ้อที่จริงไม่ใช่นะครับ คือเกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิตเนี่ยคุณต้นอ้อเขาทำมาก่อน เขาทำมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วนะครับ ส่วนเรื่องของ การที่เขาเข้ามาอยู่ในแอดเวนเจอร์เนี่ยที่ผมตั้งขึ้นมาเนี่ยฮะ ก็เนื่องจากว่าเราเห็นว่าคุณต้นอ้อเนี่ยเป็นคนเดิมคุณต้นอ้อคุณอี้ แล้วก็คุณแพรรี่คนนี้เขาทำมาก่อนหน้าเราเราเห็นว่าสิ่งที่เราไปร้องไปฟ้องไปร้องตั้งแต่ตอนแรกไปแจ้งความแต่ตอนแรกเนี่ยมีผมกับท่านมหาหมีเป็นคนไปทำนะครับก็เลยชวนเข้ามาเพื่อที่จะให้สิ่งที่มันขาดหายไปโดยเฉพาะที่ดินเนี่ยสมบูรณ์ว่าเอ๊ะไอการที่เขาสอนเรื่องการเชื่อมจิตเนี่ยและเขาได้อะไรผลประโยชน์อะไรก็ฟังได้ว่ามีการเรียรายเงินและเอาเงินเนี่ยไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็เลยเชิญเขาเข้ามา
นอกจากนี้นะคะทนายอนันต์ชัยค่ะก็ยังได้ตอบกลับทางฝั่งของเชื่อมจิตนะคะที่บอกว่ามันเป็นเวรกรรมทนายนะคะบอกว่ามันไม่ใช่หรอกอะไรก็ตามเนี่ยที่ต้นอ้อทำมาทางตนไม่ได้รู้เรื่องแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มูลนิธิทนายกองทัพธรรมเป็นเรื่องที่ตนเนี่ยทำมาเป็นคนแรกเลยแล้วก็มีการชวนคนอื่นๆมาผนึกกำลังให้มันเข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้นอ้อทำอะไรเป็นเรื่องของต้นอ้อแต่สิ่งที่เราทำด้วยกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของอเวนเจอร์ที่ช่วยกันเพราะฉะนั้นต้นอ้อก็ยังอยู่ในกลุ่มของตนในการขับเคลื่อนในการดำเนินคดีกับลัทธิเชื่อมจิตเพราะฉะนั้นต้นอ้อทำอะไรเนี่ยตนไม่รู้แล้วก็ไม่สามารถไปดำเนินการอะไรได้ส่วนเรื่องของเพื่อนเขาจะทะเลาะอะไรกันตนก็ไม่รู้เพราะมันเป็นเรื่องภายในแต่ถามว่าปรึกษาไหมต้นอ้อก็มาปรึกษาเพราะว่าเราเป็นมิตรสหายกันตนก็ให้คำปรึกษาแต่เขาก็มีทีมงานของเขาแค่นั้นเอง
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งลัทธิเชื่อมจิตเขาบอกว่าเป็นเวรกรรมไม่ใช่หรอกครับ คืออยากจะบอกว่าอะไรก็ตามที่คุณอ้อทำต้นอ้อทำมานี่เราไม่รู้ แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มูลที่ทนายกองธรรมทำมาเป็นคนแรก แล้วก็ชวนดร.อภิเทพผาทามาเชิญคุณต้นอ้อมาเชิญคุณแอนอี้แทนคุณมาเพื่อผนึกกำลัง ให้เข้มแข็งขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้นอ้อทำอะไรไปเนี่ยเป็นเรื่องของแก ใช่ไหมแต่สิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องของ Adventure ที่ช่วยกันเพราะฉะนั้นคุณต้นอ้อก็ยังอยู่ในกลุ่มของเรา ในการที่จะขับเคลื่อนเรื่อง การดำเนินคดีกับ พวกแก๊งลัทธิเชื่อมจิตนะครับเพราะฉะนั้นคุณต้นอ้อเนี่ยเขาทำอะไรนี่ผมไม่รู้เราก็ไม่สามารถที่จะไปดำเนินการอะไรได้ส่วนเพื่อนเขาจะไปทะเลาะอะไรกันอันนี้เราไม่รู้ไอ้เรื่องภายในของเขาใช่ไหมแต่ถามว่าปรึกษาไหมเขาก็ปรึกษาเราเพราะว่าเราเป็นมิตรสหายกันเราก็ให้คำปรึกษาเขาก็มีทีมงานของเขาแค่นั้นเองครับ
จากนั้นค่ะทนายอนันต์ชัยนะคะก็ย้ำนะคะว่าทีมอเวนเจอร์เนี่ยไม่ได้แตกค่ะไม่ได้เกี่ยวนะคะเพราะว่าทีมทนายกองทัพธรรมนะคะยืนพื้นหลักอยู่แล้วค่ะส่วนคนอื่นๆเนี่ยแค่เข้ามาเสริมทัพเพื่อให้มีความเข้มแข็งมันเกิดขึ้นเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นพวกแก๊งลัทธิเชื่อมจิตอย่าเพิ่งดีใจไปอเวนเจอร์เข้มแข็งเหมือนเดิม
ก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่า Adventure ไม่ได้แตก <laughs> ไม่เกี่ยวเพราะว่าอนันตชัยคือมูลที่ทนายธรรมนี่มันยืนพื้นหลักอยู่แล้วตั้งแต่สมัยตั้งเดิมเลยนะครับส่วน คุณต้นอ้อมาเสริมทัพ คุณอี้มาเสริมทัพ ดร.อาเทพมาเสริมทัพแล้วก็ทุกหลายหลายคนก็มาเสริมทัพเพื่อ ให้ความเข้มแข็งมันเกิดขึ้นมาเพราะฉะนั้น พวกแก๊งลัทธิเชื่อมจิตอย่าเพิ่งดีใจนะ คุณยังไม่คุณ เรื่องของคดีอาญามันจบแล้วครับมันเหลือแต่ขั้นตอนในการที่พม.กำลังสอบสวนอยู่ เขากำลังสอบสวนดำเนินคดีแต่เมื่อไหร่นี้พม.เขาดำเนินคดีในส่วนแจ้งความเสร็จเนี่ยสอบสวนเสร็จผมจะมาแจ้งข่าวให้ทราบและเมื่อนั้นแหละครับหมายเรียก หรือหมายจับก็ จะตามมานะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งดีใจครับไม่เกี่ยวแอดเวนเจอร์ก็เหมือนเดิมเข้มแข็งเหมือนเดิม
ไม่เพียงเท่านั้นทนายอนันต์ชัยนะคะก็ยังได้พูดถึงเรื่องที่คุณต้นอ้อค่ะโดนเพื่อนรักแฉนะคะทนายอนันต์ชัยค่ะได้บอกว่าไม่เป็นไรบอกกับต้นอ้อว่าก็ไปแก้ไขในส่วนนั้นอะไรที่เราทำผิดพลาดเราก็ออกมาขอโทษสังคมเสียแล้วเราก็เดินหน้าใหม่ข้อความที่พวกคุณเห็นตนได้ดูก่อนแล้วตนบอกว่าให้ต้นอ้อเนี่ยโพสต์ไปเลยสิ่งที่เราทำผิดพลาดเราก็ขอโทษสังคมสังคมเขาให้อภัยเพราะฉะนั้นต้นอ้อจะต้องเดินต่อไปทำเพื่อสังคมต่อไปใครจะว่าอะไรก็ไม่ต้องสนใจให้อยู่ในขบวนการยุติธรรมสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วพร้อมกับบอกว่าการก่อตั้งมูลนิธิเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายให้สังคมมองด้วยว่าเขาทำความดีเพื่อสังคมที่เขาช่วยเด็กและสตรีโดยเฉพาะในเวลานี้เขากำลังช่วยพระพุทธศาสนาในการกำจัดลัทธิเชื่อมจิตให้หมดไปจากประเทศรวมไปถึงแก๊งลัทธิอื่นๆด้วยเขาก็มีส่วนเพราะฉะนั้นตนก็อยากจะให้กำลังใจว่าให้สู้ต่อไปอย่าถอยแต่สิ่งที่เขาทำไปเขาก็ต้องแก้ไขด้วยสติและปัญญา
เกี่ยวเพื่อนฝูงเขาอะนะครับซึ่งผมก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณก็ไปแก้ส่วนนั้นเองแต่ผมก็บอกว่าอะไรที่เราทำผิดเราก็ ออกมาขอโทษสังคมเสียแล้วก็เราเดินหน้าใหม่เขาก็ออกมาขอโทษสังคม ข้อความที่คุณเห็นน่ะผมดูแล้วก่อนแล้วผมบอกว่าก็ต้นอ้อก็โพสต์ไปเลยไอเนี้ยคือสิ่งที่เราทำผิดพลาดเราก็ขอโทษสังคมเขาให้อภัย นะครับเพราะนั้นคุณอ้อจะต้องเดินต่อไปคุณทำเพื่อสังคมคุณก็ทำต่อไปใครจะว่าอะไรคุณก็ไม่ต้องไปสนใจให้อยู่ในกระบวนการยุติธรรม นะครับสิ่งที่คุณทำมันดีอยู่แล้วและอยากจะบอกว่าการจดเป็นมูลนิธิเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มันต้องหาทุนหาเงินในการที่จะบริหารมูลนิธินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้นอ้อเนี่ยเขาก็ต้องหาเงินหาทุนในการมูลนิธิเขาก็ทำเพื่อประโยชน์สังคมเยอะแยะมองด้วยครับมองในสิ่งที่เขาทำความดีเพื่อสังคมนะครับที่เขาได้ช่วยเด็กและสตรีและคนอื่นด้วยโดยเฉพาะณเวลานี้ เขากำลังช่วยพระศาสนา ในการกำจัดแก๊งลัทธิเชื่อมจิต ให้หมดไปจากประเทศไทย แล้วก็รวมถึงแก๊งและลัทธิอื่นๆด้วยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเขาก็มีส่วนเพราะฉะนั้น ผมก็อยากจะให้กำลังใจคุณต้นอ้อนะครับว่าสู้ต่อไปอย่าถอย แล้วก็เราในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วม แก๊งลัทธิเชื่อมจิตก็จะให้กำลังใจแต่สิ่งที่เขาทำไปเนี่ยเขาต้องแก้ไขด้วยสติและปัญญานะครับแค่นี้เองครับ
จากนั้นทนายอนันต์ชัยนะคะก็ยังได้แสดงความเห็นค่ะเกี่ยวกับเรื่องที่คุณต้นอ้อนะคะโดนเพื่อนรักแฉค่ะบอกว่าในส่วนตัวนะคะตนมองว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้าคนอื่นเปิดเผยเนี่ยตนไม่สนใจหรอกแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยเพื่อนเอามาเปิดเผยในสายตาตนเนี่ยตนไม่ทำตนถือว่าเพื่อนมิตรสหายที่เราไว้วางใจเพื่อนจะดีหรือว่าเพื่อนจะเลวเพื่อนจะชั่วเราก็ต้องเก็บไว้ในใจไม่ควรจะออกมาตีแผ่เพราะว่าเป็นเพื่อนต้องปรึกษาหารือกันเวลาที่เพื่อนเดือดร้อนลำบากเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเพื่อนกันเราก็ควรที่จะต้องรักษาความลับของเพื่อนไม่ว่าเพื่อนจะเลวหรือว่าไม่เลวพร้อมกับได้ให้ข้อคิดนะคะเกี่ยวกับเรื่องการคบเพื่อนฝากเอาไว้ค่ะบอกว่ามิตรมีอยู่3อย่างนะคะคือบาปมิตรค่ะมิตรที่คบไม่ได้มิตรที่หักหลังคนอื่นนะคะส่วนกัลยาณมิตรค่ะคือมิตรที่พึ่งพาอาศัยนะคะส่วนพันธมิตรคือมิตรที่เฮฮาปาร์ตี้นี่ก็คบไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราควรที่จะคบมิตรแบบไหนตนบอกกับต้นอ้อว่าให้เลือกเอาเอง
คือในส่วนของผมเองนี่นะ ผมคิดว่าคำว่าเพื่อนเนี่ยสำคัญ เพื่อนสำคัญเพราะนั้นเนี่ย เรื่องนี้ถ้าคนอื่นออกมาเปิดเผยผมไม่สนใจหรอกแต่เอาเพื่อนเปิดเผยเนี่ยผมถือว่า ในสายตาผมนะเป็นผมผมไม่ทำ ผมถือว่า เพื่อนคือมิตรสหายที่เราไว้วางใจ เพื่อนจะดีเพื่อนจะเลวเพื่อนจะชั่ว เราต้องเก็บไว้ในใจ นะครับไม่ควรออกมาตีแผ่เพราะว่าสิ่งที่เวลาเพื่อนเดือดร้อนเพื่อนลำบากก็ต้องปรึกษาหารือเป็นเพื่อนเหมือนกับผัวเมียกันแหละครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นเพื่อนกันเนี่ยเราก็ต้องรักษาความลับของเพื่อน ไม่ควรเอามาเปิดเผยไม่ว่าคุณต้นอ้อจะเลวหรือไม่เลว เราก็ต้องเก็บความลับนั้นไว้ในฐานะที่เป็นเพื่อนด้วยเหตุนี้แหละครับเขาเรียกว่ากัลยาณมิตรมิตรมี3อย่าง บาปมิตรก็คือมิตรที่คบไม่ได้มิตรที่หักหลังคนอื่นนะส่วนกัลยาณมิตรมิตรที่พึ่งพาอาศัยอีกอย่างหนึ่งก็คือพันธมิตรมิตรที่ เฮฮาปาร์ตี้ กูเฮไปไหนไปหานี่ก็คบไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้น เราควร คบมิตรแบบไหน บาปมิตร กัลยาณมิตร หรือพันธมิตรก็เลือกเอาเองแต่ผมก็บอกคุณต้นอ้อว่า ก็เลือกเอาดูนะครับ3อย่างเนี้ยอย่างที่ท่านว.วชิระเมธีพูด
ซึ่งจากการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวนี้เองค่ะล่าสุดนะคะทำให้ทางด้านของคุณปุ๊กกี้ค่ะไม่ทนออกมาเคลื่อนไหวสวนเดือดกลับด้วยโพสต์ที่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สอนมาดีค่ะคำถามรักเพื่อนต้องปกปิดความผิดเพื่อนเหรอคะรักเพื่อนต้องร่วมกันกระทำผิดใช่ไหมรักเพื่อนต้องร่วมกันหลอกลวงคนอื่นเหรอคะซวยสิคะเอียงคอถามแล้วจะสอนลูกยังไงดีการศึกษาสำคัญรากฐานความมั่นคงการทุจริตอะไรก็ตามผิดหมดไม่มีผิดมากผิดน้อยผิดก็คือผิดรักเพื่อนต้องปกปิดและให้กระทำผิดต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมเตือนร้อยรอบก็ไม่ฟังสอนลูกต่อหน้าอย่าทำแบบนี้และอย่าทำกับคนที่รักและหวังดีค่ะตีแผ่ความจริงไม่อิงเรื่องส่วนตัวขณะที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้าไปคอมเมนต์ถามนะคะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะแล้วซอลอซื้อวุฒิทำไมไปยืนข้างกันคะงงคนนั้นก็ผิดไม่ใช่หรอคะเตือนซอลอหรือยังคะสอนซอลอด้วยก็ดีค่ะแต่ว่าเหมือนว่าร่วมมือกันแฉอีกฝ่ายเลยถ้าอยู่ข้างความถูกต้องเนี่ยต้องยืนตรงกลางสิคะไม่ใช่ไปยืนข้างคนผิดเช่นกันซึ่งทางด้านของคุณปุ๊กกี้นะคะก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์แบบร่ายยาวเลยค่ะเขาว่ากันที่ศาลค่ะอ่านข่าวบ้างไหมคะว่าเขาโดนหลอกให้ซื้อตำแหน่งแต่ว่าไม่สามารถซื้อได้เพราะว่าไม่มีเขาก็เลยหว่านล้อมเสนอวุฒิการศึกษาอ่านข่าวบ้างนะคะแบบมีสติปัญญาด้วยนะคะไม่ใช่ติ่งแล้วต้องปั่นต้องเข้าข้างนี่คือความผิดระดับชาติไม่ใช่เพื่อนขโมยลูกอมไม่ใช่เพื่อนขายลูกอมนะคะเพื่อนกำลังกระทำความผิดจะเข้าคุกกับเขาไหมคะขณะที่ชาวเน็ต FC ทางฝั่งของคุณต้นอ้อนะคะก็ดูเหมือนว่าจะไม่หยุดโจมตีทางฝั่งของคุณปุ๊กกี้ค่ะเจ้าตัวนะคะก็ได้โพสต์ข้อความเตือนเน้นนะคะว่าเมนได้ไม่ว่าแต่แบบสุภาพหมิ่นมาคำหยาบไม่มีมารยาทมีค่าใช้จ่ายลูกเยอะคิดแพงนะและล่าสุดในวันนี้ค่ะก็ได้มีการแชร์ข้อความของรภัสสิทธิ์ภัทรสิริชัยสินนะคะมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมที่ช่วยคุณปุ๊กกี้ค่ะในการดำเนินเรื่องของคุณต้นอ้อที่เขียนว่าคลั่งอย่างมาก FC ใจเย็นๆถึงบอกว่าให้ตั้งสติเมื่อวานคนจริงๆมีตัวตนมายืนยันขบวนการซื้อขายวุฒิที่มูลนิธิถ้าปิดหน้าเพราะกังวลจะโดนผลกระทบรู้จักพยานไหมพวกที่มาด่าว่าเอาใครมาถึงขั้นจะบุกไปต่อยที่มูลนิธิบ้านเมืองมีขื่อมีแปรอย่าทะลึ่งไม่เพียงเท่านั้นนะคุณปุ๊กกี้ก็ยังได้โพสต์อีกข้อความค่ะที่ทำเอาต่อมเผือกชาวเน็ตนะคะกระตุกกันแบบรัวๆโดยเขียนว่าใครก็ได้ค่ะเปิดทีว่าเขากำลังเปลี่ยนศาสนาแต่อ้างว่ารักในพระพุทธศาสนายิ่งชีพหากินกับเคสนี้จะได้ตาสว่างจุกนะเรื่องนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นประเด็นใหม่อีกแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะงานนี้นะคะคงต้องจับตารอดูกันค่ะว่าคุณปุ๊กกี้จะงัดเรื่องนี้ออกมาแฉคุณต้นอ้ออย่างต่อเนื่องอีกหรือไม่บอกได้เลยว่าเรื่องนี้นะคะมาคุเลยทีเดียวถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ